ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาจากจ็อกกิ้งทำธุระแล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ฟังทานข้าวกับอะไรกันคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนที่จะไปปิดไฟใส่กรนอนกันนะคะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ตลอดเดือนพฤษภาคมของคุณจะเป็นเช่นไรฟังได้ทุกราศีวันเดือนปีเกิดแล้วก็ทุกธาตุนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ หากแม้ว่าใครแบบว่าจับพลัดจับผลูเข้ามาฟัง topic นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตามที่นางฟ้าทำนายจากพี่ไพ่ทาโร่นะคะ มาค่ะสับกันไว้แล้วนะคะ เราจะมาอ่านกันแบบว่าเบาๆ ชิลๆ สบายๆ กับการเปิดแอร์ 20 องศาพร้อมเปิดพัดลมแล้วก็แบบว่า มีน้ำแข็งไว้จิบนะคะ ยังไงก็ร้อนอะร้อนก็คือร้อนมาค่ะ Oh my god Eight of Cup เย็นเลยทีเดียวเชียวไม่ร้อนละ ข่าวดีที่จะเข้ามานะคะ คุณจะได้แบบว่ามีความสุขได้ร่วมวงสนทนากับกัลยาณมิตร ได้เจอได้พบปะเพื่อนฝูงเก่าๆ เพื่อนร่วมเรียน เพื่อนร่วมงาน คนเก่าในอดีตจะเข้ามาขอสานสัมพันธ์ ขอตีสนิท ขออยากเป็นเพื่อนคุณ อยากเป็นคนรู้จักเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะคะ ข่าวดีตลอดเดือนพฤษภาคือคุณจะได้เริ่มต้นความสุขเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ดูสิมีการจับมือถือแขนด้วย หากแม้นใครบางคนโสดหมาดๆโสดสะเด็ดน้ำ จะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาขอโอกาสยัดเยียดความสัมพันธ์ที่แสนน่ารักโรแมนติกละมุน ถ้วยนี้ถ้วยใบใหญ่ถ้วยสีฟ้าสีชมพูก็อาจจะเกิดวันอังคารวันศุกร์ได้นะคะ พลังงานของ คนอาจจะคนเกิดวันอังคารวันศุกร์เข้ามานำพาความสุขให้คุณตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะชวนคุณไปเที่ยวเดินทางไปเจอกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงเก่าๆ บางคนอาจจะได้เดินสายทำบุญนะคะ อาจจะได้ meeting พบปะกับเพื่อนรัก เพื่อนสนิทสมัยเรียนที่ไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน หายสาบสูญไปอยู่ๆก็ติดต่อกลับมา take action กลับมาเธอ เรามาอยู่แถวบ้านเธอเนี่ย เราอยู่ใกล้ๆเธอเนี่ย เธอว่างไหมมาจิบกาแฟมานั่งกินไอศครีมกัน คุณจะได้เจอการเซอร์ไพรส์จากคนเก่าในอดีตกลับมาขอสานสัมพันธ์ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะเจอเขาตั้งแต่วันที่ 1 วันนี้เลยพรุ่งนี้เลยก็ได้ พลังงานอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยข่าวดีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบที่จะเข้ามาอาจจะเป็นการได้เริ่มต้นงานอดิเรก ได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครบางคนที่มี passion เต็มสมองเลย และอยากจะแบ่งปันให้คุณร่ำรวยไปกับเขาด้วยนะคะ ดูสิมีมงกุฎที่ถ้วยด้วยพลังงานของคุณอาจจะได้มงลงในทุกๆสิ่งที่คาดหวังหรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับการเงินอุ้ยวันที่ 2 นี้ 2 พฤษภานี้อาจจะถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัว หรือบางคนจับพลัดจับผลู ได้เลขเด็ดมาถูกรางวัลที่1 Everything Jingle Bell ไปเลย นี่คือพลังงานความสุขแบบว่า Eight of Cups อะใบแรกออกมานางฟ้าก็มีกำลังใจในการอ่านต่อเลยทีเดียวเชียวนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาในพฤษภานี้คุณจะได้ออกเดินทางได้ meeting ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนเก่าหรืออะไรใหม่ๆที่อยากจะเริ่มต้นกับคุณ มือที่เขาเคยจับนะคะ หากแม้ว่าเป็นคนเก่ามือที่เขาเคยจับ มือของคุณยังคงนุ่มนวลน่าทวินหา เขาอยากกลับมาขอโอกาสจับมือคุณอีกครั้งหนึ่งหรือหากเป็น เพื่อนคู่คิดคู่ค้าในอดีต อยากกลับมาขอร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นความคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นที่คุณจะได้เจอนะคะ Eight of Cups Oh my god ครอบคลุมจักรวาลเลยทีเดียวเชียวค่ะ ไปต่อนะคะ พลังงานข่าวดีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบที่จะเข้ามาในเดือนพฤษภาคมของคุณจะเกิดอะไรขึ้นดูซิ Oh my god คุณอาจจะได้ออกเดินทางได้เดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไกลๆไปต่างประเทศ หรือบางคนเกี่ยวกับ soulmate ความรักนะคะ จะมีชาวต่างชาตินักธุรกิจเลยอะเข้ามาจีบ <coughs> เข้ามาเสน่หา เข้ามาขอสานสัมพันธ์กับคุณ ใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเข้ามาขอโอกาส ขอจีบ ขอรู้จักเธอชื่ออะไร เธออยู่จังหวัดอันไหน เราเพิ่งมาเมืองไทย2 เดือนนะ เราชื่อนู่นชื่อนี่นะ อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ เราไม่มีไกด์นำเที่ยว คุณอาจจะได้เจอความรักแบบแปลกๆนะคะ ข่าวดีจะมีคนนำพาความสุขมาให้คุณเป็นชาวต่างชาติคนทางไกล หรือคุณอาจจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวในสถานที่ที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะได้ไป หรือบางครั้งบางทีอาจจะมีคนต่างชาติคนทางไกล support หนุนนำคุณเรื่องเงินเรื่องงาน 3 7 11 1 นะคะ 1 ก็คือ 11 13 17 นะคะ พลังงานของเลขเหล่านี้คือเลขนำโชคของคุณเลข Soulmate Infinity ของคุณนะคะ ไปต่อนะคะดูซิพลังงานพี่ไพ่ทาโร่ดีงามมากเลยแค่2ใบก็จวดจวดแล้วนะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณโอ้ The Fool คุณจะได้ออกเดินทางจริงๆด้วยอาจจะมีคนทางไกลเป็นคนปีจอ ปีขาน ปีงู ปีลิง ปีหนู ปีมะเมีย ปีมะแม่ ชวนคุณออกเดินทางเติบโตไปในที่ที่คุณอยากจะไป หรือบางคนคุณอาจจะมีอิสระพอคุณโสดแล้วอู้คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตเพื่อนเก่าๆเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสนิทเขาก็โสดด้วยเธอปะไป drink ไป dance ไปแบบว่ารำลึกถึงอดีตกันแบบมัธยมต้นประถมเราเคยไปร้านนั้นร้านนี้ไปที่ไหนปะไปตั้งแคมป์กัน คุณจะได้เจอความสนุกสนานในเดือนพฤษภาคมบางคนนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวน้ำตกภูเขาหรือว่าได้ไปเดินจ็อกกิ้งหรือได้แบบว่าไปเดินเท้าไปวิ่ง trail อู้หลายสิ่งหลายอย่าง อิสระทางความคิด อิสระทางการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนผ่านก้าวผ่านอย่างสง่างามนะคะ ที่แน่ๆเลยมีคนอยากจะติดสอยห้อยตามคุณไปด้วยทีเดียวเชียว มีคนอยากให้คุณรู้ว่าเธอเป็นคนน่ารักสนุกสนานแล้วส่องเธอในโซเชียลเนี่ยเราอยากเป็นแบบเธออาจจะเป็นคุณอาจจะกลายเป็นไอดอลของใครบางคนรุ่นน้องรุ่นพี่หรือว่ากัลยาณมิตรของคุณ และมันทำให้เขาอยากไปกับคุณทุกที่ที่คุณอยากออกเดินทางนะคะ ข่าวดีคือทุกๆปลายทางของคุณจะมีแต่ความสุขสนุกสนาน แล้วก็ได้รับพลังบวกจากบุคคลเหล่านั้น และคุณก็เป็นพลังบวกเป็นคนที่มีองค์ความรู้ให้คนบุคคลเหล่านั้นได้เติบโตได้มีความสุขด้วยนะคะ ที่สำคัญแน่ๆการเดินทาง แล้วก็เงินตราจากคนต่างชาติคนทางไกลจะนำพาความสุขให้คุณนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีแบบจุกๆเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ไฟกระพริบวิบวับที่คุณจะได้เจอคืออะไร อัศวินถือไม้ ใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรอยากเดินทางมาเจอคุณมาหาคุณหรือเขาเหล่านั้นอาจจะไปถอยรถใหม่ป้ายแดง อาจจะไปถอยมอเตอร์ไซค์คันใหม่จักรยานคันใหม่หรือว่ามีการเติบโตทางการเดินทาง ใครบางคนที่อยู่บ้านไกลนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณอาจจะโยกย้าย คุณอาจจะได้โยกย้ายบ้านใหม่คอนโดใหม่ห้องพักใหม่ที่อาศัยหรือที่ทำงานใหม่ โดยการนำพาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลดลบันดาลให้คุณไปอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ คุณอาจจะกลายเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะถูกรางวัลที่1งวดนี้ก็เป็นไปได้แล้วอาจจะได้ย้ายที่อยู่ได้เปลี่ยนรถใหม่โอ้ป้ายดงป้ายแดงเลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่คือข่าวดีความสุขสนุกสนานที่จะเข้ามานะคะ คุณอาจจะเกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์ได้นะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ข่าวดีที่จะเข้ามาตลอดเดือนพฤษภาคมของคุณ โอ้ my god เห็นไหม Three of Cups 3ถ้วยเป็นอะไรที่แบบ เธออยู่ตรงไหนใครๆก็ชื่นชม เธออยู่ตรงไหนใครๆก็รักเธอ เธออยู่ตรงไหนใครๆก็อยากให้เธอเป็นหัวหน้าเผ่าเป็นไอดอลของเขา พลังงานคุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ The Sun มีพระจันทร์มีพระอาทิตย์อยู่หลัง3ถ้วยนี้ คุณอาจจะเกิดราศีมีนราศีธนูได้นะคะที่เข้ามาฟัง หรืออาจจะเป็นคนเกิดราศีมีนราศีธนูนำพาความสุขให้คุณแบบจุกๆเลย พลังงานเขานะคะเขามองว่าคุณเนี่ยคือคนสำคัญคนพิเศษ <coughs> ถ้าเขาชวนคุณไปทานข้าวไป meeting ไปเจอเพื่อน หรือว่ากัลยาณมิตรด้วยกันเนี่ยเขาจะแนะนำแล้วก็เปิดประเด็นให้คุณจะโปรโมทคุณว่าคุณเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะคุณเนี่ยตัวตึงตัวท็อปในองค์กรในรุ่นนะไม่น่าเชื่อว่ามาถึงจุดนี้คุณจะสวยได้ขนาดนี้หล่อได้ขนาดนี้ หรือคุณความสำเร็จของคุณนะคะ อาจจะถูกโปรโมทจากเพื่อนๆคนร่วมงานคนที่ร่วมเรียงเคียงครอบครัวของคุณนะคะ คุณกลายเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแบบปึ้งปั้งในสายตาเขาเหล่านั้น แล้วก็ เขาเหล่านั้นเนี่ยปลื้มคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือข่าวดีที่จะเข้ามาการงานการเงินชื่อเสียงเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเลยนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ ที่สำคัญนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ฟังเข้าแก๊งไหนแก๊งนั้นก็มีแต่ความสุขค่ะ ทุกคนอยากให้คุณเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> King of Wands ดูสิ ราชาถือไม้คุณจะเป็นหัวหน้าเผ่าจริงๆด้วย ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตบุคลิกสไตล์การแต่งตัวหน้าผมเสื้อผ้าหน้าผมการบอกการนู่นนี่นั่นของคุณมันจะเป็นที่โจษจันของเพื่อนๆคนในครอบครัวกัลยาณมิตรหรือแม้แต่คนที่มาจีบคุณ คุณจะเป็นคนที่มีสไตล์มีอะไรที่แบบใครหลายคนอยากจะเลียนแบบอยากจะก๊อปปี้แต่ก็ก๊อปปี้ไม่ได้เพราะว่าคุณคือความ limited หนึ่งเดียวในหัวใจบุคคลเหล่านั้นนะคะ ดูสไตล์ของราชาถือไม้คนนี้สิเป็นคนที่แบบโอ้เปรี้ยวแบบแต่งตัว mix and match นู่นนี่นั่นคุณจะเป็นเน็ตไอดอลเป็นสไตลิสต์ประจำตัวของคนรอบข้างคุณเลย เขาเหล่านั้นจะถามว่าเธอซื้อที่ไหนเนี่ยทำผมร้านไหนทำสีผมยังไง อุ้ยไอ้นู่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวกับคุณเนี่ยมันจะเป็นที่สนใจที่จับตามองและนำพาเรื่องงานเรื่องเงิน connection เกี่ยวกับการเงินมาแบบทะลุเป๊ะปังเลยนะคะ นี่คือข่าวดีในเดือนพฤษภาที่คุณจะได้เจอได้เปลี่ยนผ่านได้ออกจากแพลตฟอร์มเก่าๆออกจาก safe zone ไปสู่การเป็นตัวของตัวเองมีอิสระในการใช้ชีวิตสวยเลือกได้หล่อเลือกได้แล้วก็มีคนมาปลื้มชื่นใจชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะไปดูแลตัวเองไป cleaning ไปเปลี่ยนแปลงไป up size up อึมไปตัดผมใหม่ทำสีผมใหม่ไปแบบว่านะทำสวยทำขาวเพื่อนๆในโซเชียลเห็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่มาเจอแล้วก็แบบอุ๊ยตกใจขอเคล็ดลับแล้วก็นำพาสู่ธุรกิจการงานการเงินก็เป็นไปได้นะคะโอเคดูต่อไปนะคะเด็กถือถ้วยคุณจะได้เจอความน่ารักจากใครบางคนที่เป็นเด็กน้อยตะตันยอนคุณอาจจะเป็นที่สนใจที่หมายปองของฝูงเด็กๆที่แบบตัวตนของคุณอาจจะเป็นคุณครูชอบสอนชอบสั่งคุณอาจจะมีลูกศิษย์หรือว่ามีคนที่แบบว่าเป็น FC ตัวยงของคุณเยอะๆพลังงานของเด็กๆเหล่านี้นะคะจะนำพาความสุขมา support มา offer คุณจะมากันเป็นหมู่คณะเลยทีเดียวเชียวเด็กน้อยเหล่านี้จะหลงไหลได้ปลื้มในเสน่หามนตราที่คุณมีนะคะพลังงานคือตลอดเดือนพฤษภาคมนะคะสิ่งที่คาดไม่ถึงชุดใหญ่ไฟกระพริบอยู่ๆคุณจะมี FC มาจากไหนไม่รู้ล้นหลามเลยอะหากแม้ว่าคุณทำ YouTube หรือว่าเป็นแบบว่า อะไรเกี่ยวกับแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณนะเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยอยู่ๆคุณจะผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงผ่านกฎ 1,000 Subscribe แล้วก็มี FC ไหลมาเทมากด Super Thanks ให้คุณโดยที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าฮะเราเนี่ยนะจะได้ Super Thanks ด้วยเย่เย่เย่ดีใจจังเลยคุณจะมี FC ตัวยงแบบน่ารักเม้นกันทุกวันสาดไลค์สาดความสุขใส่กันทุกวันเหมือนช่องนางฟ้าเลยแบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะคะนี่คือความสุขที่คุณได้รับตลอดเดือนพฤษภาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบที่คุณจะได้เจอมีเด็กมาข้างรักข้างใครพร้อมเปย์พร้อม support พร้อม offer เกี่ยวกับแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานข่าวดีแบบเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบดูซิ นอกจากการงานการเงิน FC กัลยาณมิตรเป๊ะปังแล้วจะมีเกี่ยวกับความรักมั่งไหมน้อเรามาดูซิอ๋อจบเลยทั้งความรักการงานการเงินนะเธอประมาณว่าแบบ10เหรียญนะเธออาจจะรวยเธออาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จริงๆด้วยหรืออาจจะมีคนเกิดราศีตุลผู้หญิงผู้ชายหมายเลข10นะคะนำพาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเซอร์ไพรส์มาให้เธอบางทีนะคะคุณอาจจะได้ตังเงินเดือนขึ้นอาจจะมีเงินตกเบิกหรือบางคนที่เป็นหนี้คุณอ่ะเป็นหนี้หลักหมื่นหลักแสนหลักพันนะอยู่ๆก็แบบเธอเอาไปสิเราโอนให้เรามีแล้วเราไปถูกหวยมาเราไปเล่นหุ้นได้มาขายทองได้มาคุณจะได้หนี้สินจากคนที่คุณคาดไม่ถึงและคิดว่าเขาจะกลับมาใช้หนี้ให้คุณอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่หายไปจากชีวิตคุณแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเวียงเขาเหล่านั้นกลับมาชดใช้ในสิ่งที่เขาเอาจากคุณไปก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือข่าวดีชุดใหญ่ไฟกระพริบหากแม้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินหากแม้ว่าคุณเป็นนายหน้าขายอสังหาใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะขายตึกขายที่ขายรถขายบ้านขายคอนโดได้แล้วคุณอาจจะได้ค่านายหน้าเป๊ะปังบอสชอบใจถูกใจ มอบโปรเจกต์ใหญ่ๆให้คุณแล้วคุณก็ทำสำเร็จนี่คือข่าวดีตลอดเดือนพฤษภาที่คุณจะได้เจอเงินเต็มเป๋าเลยอ่ะ10เหรียญนะแบ่งมาให้นางฟ้าบ้างนะรวยเป๊ะปังเลยนะคะ FC ที่เข้ามาฟังทุกคนนะคะขอให้คุณมีเงินมีงานไม่ว่าจะเป็นการทำมากินหรือโชคลาภหรือว่าเรื่องดีๆเกี่ยวกับคนที่ติดหนี้ติดสินคุณนำพาทรัพย์สินมาคืนให้คุณนะคะนี่คือข่าวดี ตลอดเดือนพฤษภาที่คุณจะได้เจอนะคะเอิกกระเลิกมากเลยเธอ หากแม้ว่าเกี่ยวกับความรักอาจจะเป็นคนทางไกลสายเปย์ที่มาตกหลุมรักตกหลุมสวาทตกหลุมเป็นทาสรักให้คุณผู้ฟังแล้วก็พร้อมเปย์พร้อม offer พร้อมให้นะคะไปต่อค่ะ Wheel of Fortune พลังงานของใครบางคนนะคะอาจจะเกิดปีชวดปีขานปีลิงปีงูปีไก่ปีหนูปีหมูนะคะปีม้ากลับเข้ามาในชีวิตคุณ Wheel of Fortune ฐานรักฐานเสน่หาหลุมรักหลุมสวาทที่คุณเคยขุดไว้กับเขาต้นรักที่คุณเคยปลูกไว้แล้วมันเลือนรางลืมเลือนห่างไปจะมีใครบางคนอาจจะเป็นคนเก่าแฟนเก่าคนคุยเก่าคนเคยคบคบกิ๊กกิ๊กกันเก่าๆกลับมาง้อกลับมาเจอคุณในเวอร์ชั่นใหม่ในเวอร์ชั่นที่แบบ หุยทำไมถึงได้หยาดเยิ้มหยดย้อยอะไรขนาดนี้แม่เนื้อนวลแม่น้องนางของพี่หักห้ามใจตัดใจไม่ไหวแล้วเธอช่างน่ารักน่าขยี้น่าขย่ำเสียเหลือเกินคุณจะเกิดการกลับมาของใครบางคนที่เคยเสน่หาคุณทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็กลับมาบอกว่าโอ้ ตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือหากแม้ว่าใครที่คุณเคยลืมเลือนลืมรางรางเลือนไปจากหัวใจแล้ว เขาจะกลับมามอบความสุขความเสน่หาและกลับมายื้อมาตื้อมาง้อคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าคุณรวยขึ้นแล้วก็แบบอยากจะมาง้อมาแบบว่าอยากได้เงินคุณนะ เขาก็รวยเช่นกัน เขาก็ไปเติบโต ไปมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเช่นกัน พร้อมเปย์พร้อมให้คุณนะคะ อาจจะเป็นการกลับมาง้อของคนเก่าที่จบไปหรือแฟนเก่าที่แบบไปรู้ตัวแล้วว่า สุดท้ายก็ไม่รักใครเท่าคุณนะคะ นี่คือข่าวดีเซอร์ไพรส์แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ คุณจะได้ return reunion กันกลับมาของใครบางคน ที่จะทำให้คุณใจฟู ใจละทวย ใจละลายนะคะ คุณผู้ฟังบอกฟินจังเลยอ่ะ พรุ่งนี้ก็พฤษภาแล้วอ่ะ วันที่2นี้ขอรางวัลที่1นะนางฟ้าจัดไปค่ะ ไปต่อค่ะ ข่าวดีชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ Four of Swords ใครบางคนเกิดราศีพฤษภอาจจะเกิดปีงูราศีพฤษภนะคะ ดูสิงูพญานาค พลังงานของคนเกิดปีงูนะคะมะเสงมะโรงอาจจะกลับมา เคยนำพาความทุกข์ใจปวดใจใดๆให้คุณก็อาจจะโดนกงล้อของโชคชะตากงล้อของพรหมลิขิตเหวี่ยงเขากลับมาง้อมาขอโทษมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง คิดดูว่า5ดาบบวก 5ดาบบวก <coughs> Wheel of Fortune เขาตื่นรู้แล้วว่าไม่มีเธอแล้วมันไม่มีความสุข ไม่มีเธอแล้วมันเหมือนขาดอะไรไป เขาขาดเธอไม่ได้นะคะ การกลับมาของใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุดินราศีพฤษภกลับมาง้อขอคืนดี ขอแบบว่าทำให้คุณฉ่ำๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉ่ำรักฉ่ำหัวใจนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> ข่าวดีตลอดเดือนพฤษภาคมของคุณจะเป็นเช่นไร การงานการเงินเป๊ะปัง หนี้สินเคลียร์ได้ มีคนกลับมาง้อแล้วอะไรอีก เรามาดูซิโอ้ High Priestess ข่าวดีในเดือนพฤษภาคุณจะเปลี่ยนผ่าน คุณจะตื่นรู้ คุณจะสงบ ตัวตนของคุณจิตวิญญาณของคุณจะสงบเข้าสู่เซนส์ที่มันปฏิบัติแบบ คุณอาจจะเข้าถึงความสุขที่แบบฮะ เนี่ยเหรอ เขาเรียกว่าความสุขที่แท้จริง ทำสมาธิสวดมนต์ก่อนนอน อธิษฐาน ใจมันก็เย็นได้นะนางฟ้า ทั้งที่อากาศแสนร้อน คุณจะเปลี่ยนผ่านการเบิกเนตรในการเข้าสู่จักระ 3 5 7 9 ของตาที่ 3 นะคะ คุณจะเข้าสู่ความรู้สึกที่มันแบบปลดปล่อยล่องลอยสบายๆ เหมือนแบบ ไม่น่าเชื่อว่าเราเครียดมาตั้ง 4 เดือนแล้วอ่ะ ทำไมเรามาปล่อยวางได้เดือนที่ 5 นะ พลังงานคืออาจจะมีใครบางคนแนะนำให้คุณแบบว่าเข้าสู่การแบบว่าถึงขั้นธรรมะ เข้าสู่การสงบปล่อยวาง และใครบางคนนั้นอาจจะเป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในตัวคุณก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแบบคล้ายๆว่าคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ทำให้คุณตื่นรู้คล้ายๆว่า อยู่ๆวันหนึ่งคุณนอนหลับไปท่ามกลางความฝันในฝันนั้นมันเป็นทุ่งสวยๆงดงามเป็นอะไรที่แบบมีหิ่งห้อยระยิบระยับแล้วคุณก็เดินสวยๆมีกลิ่นหอมๆรอบตัวคล้ายๆว่ามีแสงบางแสงที่ทำให้คุณตื่นรู้แล้วมันทำให้คุณสงบพอตื่นมาคุณเหมือนเปลี่ยนผ่านเลยว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วอะความสงบมันอยู่ในหัวใจใช่ไหมความสงบมันอยู่ในจิตวิญญาณใช่ไหมถ้าเราไม่ละรานเราไม่แบบว่าตามแบบว่าโกรธแค้นใครเราก็สงบได้ใช่ไหมคุณจะได้ก้าวผ่านการอโหสิกรรมปล่อยวางและมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตใครที่เคยทำร้ายคุณใครที่เคยพูดกับคุณไม่น่ารักเขาจะกลับมาเหมือนแบบเข้ามาขอโทษคุณแม้กระทั่งในความฝัน เธอเราขอโทษนะที่เราทำให้เธอเสียใจทำให้เธอปวดร้าวหัวใจในวันนั้นเคยนินทาว่าร้ายคุณบุคคลเหล่านั้นจะกลับมาจากกงล้อของพรหมลิขิตกงล้อของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุณส่งเขาเข้ามาในเซนส์และก็จิตวิญญาณของคุณให้คุณรู้ว่าบุคคลเหล่านั้นขอให้คุณอโหสิกรรมยกโทษให้นะคะนี่คือข่าวดีเรื่องดีๆหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้นคุณจะไม่เข้าใจว่าแบบเพราะอะไรนะที่เราทนมาได้ตั้ง4เดือนเราเจ็บปวดเราอยู่กับความร้อนรนร้าวรานทรมานหัวใจมาได้พอมาพฤษภาเราปล่อยวางได้เราหลุดพ้นได้นี่คือสิ่งดีๆที่จะเข้ามาคือคุณจะได้ตื่นรู้ปล่อยวางเข้าสู่เนตรเข้าสู่การเบิกเนตรแห่งธรรมะที่มันแบบสงบสว่างหอมหวนแล้วก็ละมุนในหัวใจคุณเท่านั้นและคุณเป็นคนที่สร้างมันเองกับมือนะคะ นี่คือพลังงานดีๆน่ารักน่ารักตลอดเดือนพฤษภาที่คุณจะได้รับนะคะคุณผู้ฟังค่ะแฮปปี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ